อืม แม่ครับ พ่ออ้วนว่าให้ลาไปแม่แม่ครับยายครับ ยายครับลาซอยถือยายยายยาย โอ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีเช้า อีกหนึ่งวันนะคะ
มันเข้าไปมันเข้าไป
อากาศสดใส
เข้ามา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 
ป่วนมากเลยค่ะตอนนี้
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ตกมั่นค่ะตกมั่น
ไปลูกไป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 
พบลูกช้างตกมันที่บ้านคุณตาพริกนะคะ ตอนนี้มาช่วยจับด่วนปุ่นปุ่น เออ เออเออโอ้โอ้โอ้ เอาแล้วเฮ้ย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 
ไปมา
เฮ้ยโอ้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 
ไปมาไม่เอาไม่เอา กวนตาได้ไงแมว
กวนเถอะนอกวนเถอะนอ
ขา ไป
เออเออลบเด้อลบเด้อลบ
ไม่เข้าไปไม่เข้าไปไม่เข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
ออกมาเลยออกมาเลย นี่ มา
เออ
ออกมา
ปุ่น
ออกมา มามามา
ลาบ่ไปดอกพ่อ
บอกเข้าไป
เออ
ไป
<laughs> จะไปไหนจะไปไหน
ไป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 ไม่เอาไป
สำรวจเบิ่งซื้อๆบ่ไปทางใดดอกมิ่งวะ
โอ้หาคักว่ะ
โอ้โหเออ นั่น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  นั่น เออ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 ปาด โอ้ย โอ้โห เฮ้ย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  อืม แม่ครับ พ่ออ้วนว่าให้ลาไปแม่แม่ ลาอยากเที่ยวป่า ขัดใจลาตลอดเลยคุณน่ะ ฟ้องฟ้องฟ้อง นี่แม่ท่านที่สิพากันหาแนวอ่อนมัดใส่บ่งนี้ <laughs> แมวล่าแมวล่า นั่นนั่น
ไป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 
ปานสิเอาอยู่เนาะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เล่นไม่เล่น
พร้อมตลอดเวลานะคะดีดมาก หุ่น <laughs> หูกลางหางชี้ สุดยอดเลยเจ้านี่พุ่น พุ่น เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวโดนตายเลยเฮ้ยเร็ว
เฮ้ยโชว์ ลาโชว์ซื่อๆดอกพ่อ ทดสอบเบิ้ง ทดสอบเบิ้งโอ้ ไปอีกแล้วกะละบังคู่ถัง
ไปเฮ็ดเฮ็ดเลย
อือ
ถอยถอยทุกถอยถอย
โอ้โห แตกทิมเบิด
ไปเลยไป โดนดุเลยไหม
เออ
นิ่งนิ่ง นิ่ง
โอ้ย
หืมหืม
สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลย พุ่นพุ่นพุ่น
อย่า ไป ไปเลยลูกไปเอาไม่เอา
<laughs> เอาเบิ้งพี่น้องเบิ้งเอาเด้อ เบิ้งเอาเด้อ
ไม่แหลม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 
ดูเอานะคะแม่แม่เอฟ ซี
ไม่แหลมลูกไม่แหลม
ลูกไส้แม่ เอฟ ซี โอ้โห
โอ้ย ไป
อืม พุ่น คนบนคนดาอยู่พุ่น สิบอกให้
ไป
เออ
ไป หืมหืมหืม หืมหืม
เออ
หืม
ต้องถือไม้เลี้ยวขู่หาเจ้าหาถือไม้เลี้ยวผมไว้เลย พุ่นพุ่น ท่านบ่นอไปทางพุ่นซะนอ เป็นยังไงฮะ
สุดยอด
เป็นยังไง บอกมาสิไหนมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
ไอ้เช่ง
ฮะ พุ่น
เบิ้ง
พุ่น
เบิ้ง
พุ่น
เบิ้ง เออเบิ้ง
โอ้โอ้
ไม่เข้าไปไม่เข้าไป
อืม ไม่ต้องเล่นเลยไม่ต้องเล่นเลย
ไปไป
ไปเลย
ถอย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 
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
มามามาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เออกล้วยครับกล้วยกล้วยมาทำแม่พ่อ กล้วยมาให้ลาทำแม่
มีแค่แรกวันนี้ ฮะ
เออ
จะซื้อบ่แซ่ ฮะดีนะ
<laughs>
หมอเล่นบ่พดนึกขึ้น ไม่เอาลูกกูตาบน นิ่ง นิ่ง
เออเอาเว้ากันเบิ้งหมูเจ้า
นิ่งหนึ่ง นิ่งสอง
เว้ากันเบิ้ง มาแล้วมาแล้ว นั่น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  อาด คุณแม่ ให้จัดการลูกไส้เจ้าบ่นี่ ฮะ มันปวนมันดื้อแต่เศร้าเลยนี่ จักหน่อยนะเด้อ เอาโลดเอาที่สบายใจโลด
ไม่เข้าไปไม่เข้าไป
แต่ข่อยก็ยังอดบ่ได้แม่หางดีว่านั่นนั่นนั่น อืม เอ้ยเอ้ย
ถอยอย่าเล่นอย่าดื้อ
เอ้ย
ไม่เอา
เอ้ย บ่ย่านดอกพ่อล่ำหญ้า
ไม่เอา
จ้างกับบ่ย่าน
ไปเลย
อืม พุ่นพุ่น
ทำไมพานไปทั่วฮะ
พุ่น ผ่านไปทัวเลย
ทำไมพานไปทั่วทำไมพานไปทั่ว ไม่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 มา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 
พุ่น อืม
ไปมาไป
อืม
ไป
เอ๊ะเหม็นขี้ไก่ออกมาออกมา จักเข่าไปหยังเนาะ
ไข่ไปทั่วเนาะ กด ลาเป็น
<laughs>
โอ้ยนอน
โอ้โอ้โอ้
มันเป็นไม้เหลี่ยมลงไม่เอาไม่เล่น
อืม
นิ่งนิ่ง ขา
สุดยอดสุดยอด
ขาลูกไม่เอาไม่เอาไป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 
เห็นบ่ไม่แหลมนั่น อาดหักเลย เออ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  แม่ครับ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 เออเออ ต้อง ต้องโดนนิดนึงนะคะต้องโดนบ้างเออเออเออ
หืม หมา
ป่วนมาก
ที่ดินที่ดินก็แตกกระจายมึง
คูตีขู่ผุดเบิ้งบุญเทศหน้าตา ดูทำหน้าตา
เฮ้ยเนาะ
อ่าลาพิษอีหยังนี่
เฮ้ย
เออ ลาเฮ็ดพิษอีหยังพ่อ
โอ้โห
อืม โอ้ย บักพร้าวล้นตุบละทั้งพี่ มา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 ถอยออกมา
จะห้อยมัน
ไม่มีไฟนะคะ บ่มีไฟเด้อค่ะเด้อบ่มีขีด ขีดเทาไฟค่ะ เพราะว่าคุณตา ไอ้นี่ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เอ้ย ใส่ให้ใกล้แล้วบ่นี่ อืม อืมอืม ดูทำหน้า ดูทำหน้าที่นี่ เอ้ย
ไปไปไป ไป ไปไป
โอ้จะช่วยยายจะซอยยายครับยายครับ ยายครับลาซอยถือยายยายยาย โอ้ย สิซอยถือ สิเอาไปบ่องใดมิ่งวะ
ไม่เอาเหยียบอีกมีการเหยียบอีก
เฮ้ย เฮ้ย
มามาถอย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  ไม่เล่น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 ไปไป
อย่าเฝ้าไปเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ดอกตอนนี้ สร้างน้อยตกมันอยู่เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกพุ่นพุ่น ตั้งแต่จับก็เอาให้จับให้ได้ก่อนนี่เป็นหยังนี่ นี่นี่ โอ้โห รองเท้าเจ้านั่น
ดูเลยนะ
อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ฝากความป่วนความแสบความซ่าคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
เฮ้ยไหม
ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสม ขออภัยด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ